องค์กรหนึ่งซึ่งกำลังเดินตามอดีตป.ป.ช.ในยุคเก่านั่นคือปปง.ปปง.วันนี้ผมกำลังกล่าวหาว่าอุ้มสุรเชษฐ์หักพานและภรรยาแม่งเน่าหมดทุกองค์กรถ้าเรามีเจ้าหน้าที่แบบนี้ผู้ใหญ่แบบนี้ในวงการคนหนึ่งตรวจสอบทุจริตคนหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินท่านผู้ชมครับประเทศไทยแม่งเรือหายใต้โหงอย่างแน่นอน ผมก็เลยจะพูดองค์กรหนึ่งซึ่งกำลังเดินตามอดีตป.ป.ช.ในยุคเก่านั่นคือปปง.ปปง.วันนี้ผมกำลังกล่าวหาว่าอุ้มสุรเชษฐ์หักพานและภรรยาใช้บัญชีม้าจ่ายเบี้ยประกันชีวิตแต่ว่าปปง.จงใจเปิดโอกาสให้สองคนผัวเมียเอาทรัพย์กลับคืนไปก็คือคดีนี้เนี่ยปปง.ได้รับการเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุรเชษฐ์หักพานท่านผู้ชมคงทราบดีว่าคดีนี้สุรเชษฐ์ระบุว่าได้มอบเงินสดให้ตำรวจที่ใกล้ชิดคือพันตำรวจโทคริตปริยเกต ไปชำระค่าใช้จ่ายในกิจกรรมต่างๆของครอบครัวรวมกรณีนี้ด้วย ก็คือกรณีของชำระเบี้ยประกันไม่ทราบว่าพลตำรวจโทคริตไปชำระอย่างไรใช้บัญชีม้าจ่ายหรือไม่ ตัวเองก็อ้าง ตามวลีเด็ดของตัวเองคือ ตัวเองไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเราไล่ไทม์ไลน์กรณีของสุรเชษฐ์กับภรรยาดร.สิรินัดดาหักพาน กับบทบาทปปง.จะพบสิ่งที่ผิดปกติดังนี้ ท่านผู้ชมครับผมเคยพูดแล้วไม่ใช่เหรอครับ คุณสุรเชษฐ์เองก็พูดไม่ใช่เหรอว่าอาชญากรรมนั้นจะต้องทิ้งร่องรอยไว้เสมอ และคุณก็ได้ทิ้งร่องรอยไว้ปปง.ก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้2 สิงหาคม 2566 2 ปีครึ่งที่แล้วปปง.รับรายงานจากสน.ทุ่งมหาเมฆ ในการดำเนินคดีร่วมกันฟอกเงินของนายณัฐวัฒน์พิมพ์สวัสดิ์ซึ่งมีพฤติการเกี่ยวกับการกระทำผิดเกี่ยวกับการพนันตามกฎหมายว่าด้วยการพนันจัดให้มีการเล่นพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สิงหาคม 2 สิงหาพอมาถึง 18 ตุลาคมก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปง.ครั้งที่ 10/2566 มีมติให้เจ้าพนักงานสืบสวนตรวจสอบธุรกรรมทรัพย์สินเกี่ยวกับการกระทำผิดต่อมาอีกปีหนึ่งก็คือว่า 9 มกราคม 2567 คณะกรรมการธุรกรรมมีมติอายัดทรัพย์สินของนายณัฐวัฒน์กับพวกรวม 255 รายการซึ่งปปง.ระบุรายละเอียดชัดเจน จากมกรามาถึงมีนาคม 12 มีนาคมการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปง.ครั้งที่ 3 2567 มีมติส่งเรื่องในวันที่ 9 มกราคม 2567 ไปยังอัยการเพื่อฟ้องศาลแพ่งเป็นคดีดำที่ 51/2567 เพื่อยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดินคดีนี้กำลังรอคำพิพากษาอยู่ แต่วันที่ 10 เมษายน 2567 การประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปง.ครั้งที่ 4 ในปี 2567 มีมติอายึดอายัดทรัพย์สินณัฐวัฒน์กับพวก เพิ่มอีก 4 รายการ คือโดนสั่งอายัดไปแล้วทั้งหมดจำนวนหนึ่งนี้ยังเพิ่มอีก 4 พนักงานได้เสนอชื่อเรื่องอายัดทรัพย์ของพลเอกสุรเชษฐ์หักพานและนางสิริณัฐดาหักพานภริยาเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตเนื่องจากมีการตรวจพบเส้นทางการเงินการโอนบัญชีม้าพนันออนไลน์ในชื่อผู้ต้องหาคดีเว็บพนันมินี่ก็คือนายคันชิตสองสนานนายเบนจามินแสงจันทร์พุทธิพงษ์ภูลศรีไปที่พันตำรวจโทคริตปริยเกตใช้ไปชำระเบี้ยกรมธรรม์ประกันชีวิตของสุรเชษฐ์กับภรรยาแต่ท่านผู้ชมครับผมเอารูปขึ้นให้ดูฮะเลขาปปง.คือนายเทพสุบวรโชติดารา ไม่เอาเรื่องเข้าที่ประชุม แจ้งว่าเสนอเข้ามาเพื่อกำหนดวาระการประชุมเดือนพฤษภาคม 2567 พูดตามภาษาคนที่ชำนาญการคือดึงเรื่องเอาไว้ นะฮะ ดึงเรื่องจาก วันที่เท่าไหร่นะฮะที่เขาส่งมามกราคมมั้ง10 เมษายน นะฮะ ที่เขาขอเพิ่มอีก4รายการ นายเทพสุไม่ยอมเอาเข้าคณะกรรมการธุรการ เจตนาดึงเรื่องและเข้าประชุมเดือนพฤษภาคม 2567 แทน ต่อมาวันที่ 23 เมษายน 2567 สุรเชษฐ์ทำหนังสือถึงเลขาธิการปปง.เพื่อขอความเป็นธรรมระบุว่าขอให้สอบถามข้อมูลกับตนก่อนมีคำสั่งใดๆรวมถึงขอโอกาสชี้แจงด้วยว่าตัวเองเป็นข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่มีพฤติการหลบหนีไม่โยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินส่งไปวันที่ 23 เมษายนปปง.เลขาธิการปปง.นายเทพสุคนนี้รับเรื่องวันที่ 24 เวลา 14:31 น.วันเดียวกันก็มีเรื่องน่าพิรุธเกิดขึ้นพบว่าสุรเชษฐ์ภรรยาได้ทำการเวนคืนกรมธรรม์ประกันชีวิตทุกฉบับเวนคืนของเงินคืนยอดเงิน10 ล้านบาทเวนเงินเวนคืนถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวและภรรยา คือพูดง่ายว่าเขาแจ้งความเพิ่มอีก4รายการซึ่งรวมทั้งกรมธรรม์ของสุรเชษฐ์ สุรเชษฐ์ไม่รู้ได้ข้อมูลมายังไง 23 เมษายน ทำหนังสือเลขาปปง.เลขาปปง.แม่งก็ทันทีเลยคว้ามับทันทีเลย นะฮะ ปรากฏว่า สุรเชษฐ์โอนเงินคืนไปแล้ว จากกรมธรรม์10 ล้านบาท ต้นพฤษภาคม 2567 ในการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปง.ครั้งที่ 5 2567 มีการนำวาระการอายัดกรมธรรม์ของสุรเชษฐ์และภริยาเข้าพิจารณา นำหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมจากสุรเชษฐ์มาพิจารณาประกอบด้วย มีมติ ว่าให้สอบเพิ่มเติมคือซื้อเวลา ในความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชม ก่อนหน้านั้นในวันที่ 24 เมษายน 2567 อดีตรองผบ.ตร.สุรเชษฐ์หักพานได้เวรคืนและภริยาได้เวรคืนกรมธรรม์ไปเรียบร้อยแล้วคว้าเงิน 10 ล้านบาทเรียบร้อยฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามถามว่าทำไมไอ้เลขาธิการเทพสุจึงไม่ใช้อำนาจตามมาตรา 48 วรรค 2 แห่งพรบปปง.อายัดทรัพย์ดังกล่าวไว้ก่อนยังไม่ต้องยึดแต่อายัดไว้ก่อนแต่ไม่ทำอายัดไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดโอกาสให้ชี้แจงซึ่งคุณทำเป็นประจำอยู่แล้ว ทำไมคุณถึงไม่ทำคุณเทพสุ คุณเทพสุ ทำไมคุณถึงไม่ทำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อคุณไม่อายัดแล้วคุณเปิดโอกาสเจ้าของทรัพย์สิน นะฮะ ชี้แจงไม่ควรปล่อยเวลาให้ดำเนินเนิ่นช้าจนมีการโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สิน ทำให้ปปง.ไม่สามารถติดตามทรัพย์สินอันนั้นได้ กลางเดือนพฤษภาคม 2567 ประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปง.ครั้งที่ 6 ตั้งเป็นวาระพิเศษ เห็นว่าหนังสือร้องเรียนสุรเชษฐ์ไม่เกี่ยวข้องการดำเนินงานของปปง.เพราะมีพยานหลักฐานว่าเงินที่จ่ายเบี้ยประกัน โอนมาจากบัญชีม้าเว็บพนันที่เป็นความผิดฟอกเงินบัญชีโอนแถวแรกปปง.อายัดทรัพย์ไว้แล้ว เสนอกรณีนี้ให้เลขาปปง.กำหนดเป็นวาระการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปง.ครั้งที่ 7 2567 เอาละสิ เลขาปปง.ก็เลยให้นำรายการประชุมครั้งที่ 5 2567 ประกอบเรื่องถือเป็นเรื่องผิดปกติ และเป็นพิรุธว่าเหตุใด จึงนำรายงานนั้นประกอบเพราะสาระสำคัญคือเส้นเงินและความเกี่ยวพันที่ชัดเจนอยู่แล้ว หลังจากนั้นไม่กี่วันปลายเดือนพฤษภาคม 2567 27 พฤษภาคมสุรเชษฐ์หักพานก็เปิดบัญชีกับธนาคารใหม่โอนเงิน 10 ล้านจากบัญชีรับมาจากการเวนคืนกรมธรรม์เมื่อ 24 เมษายนมายังบัญชีใหม่ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม วันที่ 11 มิถุนายนการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปง.ครั้งที่ 7 2567 มีมติรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ 5 2557 2567 ปลายมิถุนายน 2567 การประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปง.ครั้งที่ 8 วาระพิเศษพนักงานปปง.นำรายงานการประชุมครั้งที่ 5 2567 ประกอบกับประมวลเรื่องเสนออายัดทรัพย์อดีตรองผบ.ตร.ภริยาไปยังเลขาธิการปปง.เพื่อบรรจุเข้าวาระการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมในปปง.ครั้งที่ 9 ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ที่น่าสนใจก่อนที่มีการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปง.ครั้งที่ 9 2567 ได้เพียงวันเดียววันที่ 8 กรกฎาคมแม่งมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นคือสุรเชษฐ์หักพานเหมือนมีหูทิพตาทิพย์รู้เรื่องว่าตัวเองจะเข้าที่ประชุมทำหนังสือขอความเป็นธรรมต่อคณะเลขาธิการปปง.โปรดรับเรื่องคำขอไว้พิจารณาใจความอ้างว่า หากมีการอายัดทรัพย์สินจะทำให้ตนเสียหายไม่ได้รับการเสนอชื่อเป็นผบ.ตร.พร้อมกับอ้างว่า เงินที่จ่ายเงินเบี้ยประกันในกรมธรรม์ตัวเองเป็นคนให้เงินสด กับพันตำรวจโทคริตไปชำระและไม่ทราบว่าทำไม การจ่ายจึงไปเกี่ยวเว็บพนัน เลขาปปงรับเรื่องไว้ตอน 11:27 น.ด้วยเหตุนี้ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ในการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมปปงครั้งที่ 9 ก็เลยมีมติให้พนักงานสอบเพิ่มเติมอ้างว่าเพื่อความเป็นธรรมกับสุรเชษฐ์หักพานและภรรยา ส่งเอกสารวาระเพิ่มเติมภายใน 15 วันและปปงแจ้งให้สุรเชษฐ์และภรรยาทราบในวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 ท่านผู้ชมครับ แปลว่าง่ายๆคือคนในปปงนอกจากจะส่งข่าวให้โจ๊กแล้วคณะกรรมการธุรกรรมปปงยังเตะถ่วงไปเรื่อยๆอ้างว่าเพื่อเกิดความเป็นธรรม ท่านผู้ชมครับคำขอความเป็นธรรมของสุรเชษฐ์นั้นว่าจะมีผลต่อการแต่งตั้งนั้น ไม่มีเหตุผล เพราะปปงไม่ได้เกี่ยวสำนักงานตำรวจแห่งชาติใครจะขึ้นเป็นผบ.ตร.ไม่สำคัญ สำคัญว่าเมื่อมีเรื่องแล้ว มีหลักฐานแล้ว ถ้าคุณยังพิสูจน์ไม่ได้ชัด คุณไม่ต้องยึดแต่คุณอายัดเอาไว้ได้การอายัดไม่ได้แปลว่าการยึดและไม่ได้ทำให้พลตำรวจสุรเชษฐ์เสียสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น <coughs> สิทธิ์ ของพลตำรวจสุรเชษฐ์นั้น เป็นสิทธิ์ที่สุรเชษฐ์ต้องไปปกป้องในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 13 มกราคม 2568 ปปงยังเสือกไปแจ้งความสน.บางรักกล่าวหาสุรเชษฐ์ฐานความผิดฟอกเงินพบว่ากรมธรรม์ประกันชีวิต 8 กรมธรรม์ของ 2 คนมีการโอนเงินจากบัญชีม้าที่เกี่ยวข้องเป็นเว็บพนันชำระค่างวดเบี้ยประกันชีวิตทั้งสองคิดเป็นจำนวนเกือบ 1.8 ล้านบาท 13 มกราคม 68 ไปแจ้งความสุรเชษฐ์หักพานภรรยาเวรเงินคืนกรมธรรม์เวรคืนกรมธรรม์ในวันที่ 24 เมษายน 67 ก่อนหน้านั้นปีนึงทั้งมีเรื่องแล้วแต่คุณเทพสุช่วยสุรเชษฐ์หักพานเลขาธิการปปงได้เงินมาสุรเชษฐ์ได้เงินมาถอนเงินสดออกมา10 ล้านบาทก็เลยทำให้เหลือเงินที่จะเวนคืนกรมธรรม์ที่ปปงอายัดเอาไว้แค่ 180,000 บาทในข้อหาเข้าข่ายฟอกเงิน ท่านผู้ชมครับ เอานักตรวจสอบบัญชีที่ไหนมาตรวจสอบก็ย่อมดูออกว่าเทพสุนั้น ช่วยเหลือสุรเชษฐ์หักพานคนอย่างนี้สมควรจะเป็นเลขาปปงเหรอ เลขาปปงนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดา ไทม์ไลน์ข้างต้นแสดงว่าพนักงานปปงพบว่าเงินที่ชำระเบี้ยประกันชีวิตมาจากบัญชีม้าเว็บพนันชัดเจนรายงาน คณะกรรมการอนุธุรการให้มีมติอายัดทรัพย์มาตลอดคือเขาให้อายัดทรัพย์ไว้ก่อนแล้วมาชี้แจง เขาไม่ได้ยืนแต่บอกให้ยึดทรัพย์ ที่ผิดปกติคือที่ประชุมคณะกรรมการธุรการปปง โดยเลขาธิการเป็นประธานสั่งการให้สอบเพิ่มเติมในประเด็นที่ไม่สำคัญ เพื่ออะไรมาเพื่อไม่ให้บรรจุเข้าสู่วงรอบการประชุมประจำเดือนได้ทันแบบมีนัยยะสำคัญ ท่านผู้ชมครับ ชัดเจน กรณีสุรเชษฐ์และภริยาพบว่าหลักฐานชัดเจนแต่ปปงกลับสร้างขั้นตอนเพิ่ม ปล่อยเวลาเนิ่นช้าจนเปิดโอกาสให้สุรเชษฐ์และภรรยาดำเนินการข้างต้น แล้วเป็นข้อกล่าวหาที่สุรเชษฐ์เอาไปกล่าวอ้างสังคมได้ว่ากรณีตนไม่ผิดทั้งที่ปปงรู้ข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้นว่ากรณีเป็นยังไง ท่านผู้ชมครับ ผมฟันธงวันนี้และผมกล่าวหาเลขาธิการปปงเทพสุ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นกรณีเดียวกับเอกวิทย์กับทองคำหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าพฤติกรรมของเลขาธิการปปงคนนี้ ไม่โปร่งใส มีนัยยะที่เป็นข้อสงสัยอยู่อย่างมาก สามารถที่อายัดทรัพย์ได้ก่อนแต่ไม่ยอมอายัดทรัพย์ เมื่ออายัดทรัพย์ได้แล้วค่อยให้ จำเลยเข้าไปชี้แจงถ้าจำเลยชี้แจงได้ถูกต้องไม่ผิด ก็สามารถจะยกเลิกการอายัดทรัพย์ได้ท่านผู้ชมว่าถูกไม่ถูก แต่ไอ้นายเทพสุนี้เนี่ยเลขาธิการปปงผมไม่รู้ว่ามันสนิทสนมกับสุรเชษฐ์ผ่านทางใครปฏิบัติสองมาตรฐานไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์กฎหมายบังคับใช้กฎหมายไม่มีประสิทธิภาพผู้กระทำผิดไม่เกรงกลัวไม่ได้แตกต่างอะไรกับความอัปยศกับป.ป.ช. และกรรมการป.ป.ช.อย่างนายเอกวิทย์วัชวรคุซึ่งถูกตั้งเป็นผู้ต้องหากรณีรับทองคำเพื่อติดสินบนเพื่อล้มคดีกรณีของสุรเชษฐ์หักพานปปงขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินไม่สนใจจะตรวจสอบเรื่องราวนี้เหรอถ้าคุณอนุทินต้องการจะปราบปรามเรื่องราวต่างๆความไม่ชอบมาปรากฏเรื่องการเงินการทองในประเทศไทยคุณต้องเปลี่ยนนายเทพสุออกนะจากเลขาธิการปปงอาจจะถึงขั้นอาจจะต้องขอเปลี่ยนประธานปปงคือนายฉัตรชัยพรหมเลิศออกเช่นกันงานนี้ประธานปปงคือฉัตรชัยพรหมเลิศไม่รับผิดชอบไม่ได้ต้องรับผิดชอบเพราะเทพสุคือคนเลขาธิการปปงซึ่งก็จะต้องรายงานการกระทำตัวเองไปสู่ประธานปปงท่านผู้ชมเห็นด้วยผมไหม คุณเทพสุคุณมีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ยอมเอาเรื่องราวนี้เข้าเป็นมติคณะกรรมการธุรกรรมแล้วเด็กคุณเข้ามายื่นเสนอให้อายัดทรัพย์คุณก็ไม่ยอมอายัดคุณเสือกไปบอกเขาบอกให้สอบเพิ่มเติมสอบเพิ่มเติมเพื่อเปิดเวลาให้สุรเชษฐ์และภรรยานั้นถอนเงินออกจากกรมธรรม์ได้10 ล้านบาทแล้วทิ้งเงินไว้แค่ 480,000 บาทไว้ข้างในนั้นแม่งเน่าหมดทุกองค์กรผมยังไม่เห็นข้อแตกต่างระหว่างเอกวิทย์วัชรวาคุหรือว่าเทพสุเลขาธิการปปงเลยถ้าเรามีเจ้าหน้าที่แบบนี้ผู้ใหญ่แบบนี้ในวงการคนหนึ่งตรวจสอบทุจริตคนหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินท่านผู้ชมครับประเทศไทยแม่งเรือหายใต้โหงอย่างแน่นอน